เอา <coughs> แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง อืมแซ่บๆนะครับ แกงมื้ออื่นพุ่นละปอกไว้ซื่อ
<laughs>
นะครับแม่ตู้เพิ่นปวดหลายเพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้
ไปหาดงกูก็บ่จักเบิดอยู่หั่นน่ะแหม
หน่อไม้สามหน่อนี่อิ่มอยู่แปดหมู่บ้าน
อือลองซั่นแหล้วเนาะแม่
มีแต่หน่อใหญ่ๆครับ
แถมมันเอาตุกุคือยังบุกกินขึ้นเมื่อเอา
ครับ
คอยแกงหวาน
แกงหน่อ
อันนั้นหน่อไม้
อืม
ไม้นำกันนะครับ
หวานน่ะ
อันนี้มันน้อยไหมยัง
แซ่บๆนะครับ
หน่อไม้เลี้ยงคือจั่งเนี่ยคือของอีหลินคือของอยู่หน้าบ้านน่ะ
สัน
หน่อไม้เลี้ยงตัวนั้น
หน่อไม้เลี้ยงนั่นล่ะมันคนละอย่างกัน
อืม พู้นน่ะ มีแต่หน่อใหญ่ๆครับพู้นน่ะเห็นบ่มากินแกงหน่อไม้นำกันครับแซ่บๆ
ผู้ใดคน
ดังไฟกันมันได้น้ำนะ
ล้างมาที่แม่สิจักให้
นะกำลังอืมหั่นนะครับสับเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับแกงแซ่บๆนะครับจักสิแซ่บบ่แซ่บยังบ่รู้คือกันครับเพราะว่ายังบ่ทันได้ปรุงอืมเอาโอเคครับติดตามชมบัดแกงกันแล้วกันครับ.